เฮ้ยระวังเปียกไอ้เหี้ยเกือบ เฮ้ยมี iPad มี iPad ใจเย็น
เฮ้ยมึงเล่ามาเหรอ
สัตว์กูไม่ถ่ายก็ได้ไอ้เหี้ย
แซงมันแซงมันแซงมัน
อย่า เดี๋ยวเพิ่งโอ้ยดีนะน้ำไม่เข้าจอ
ถ่ายด้วยไอ้เหี้ย
เฮ้ยยังถ่ายอยู่เฮ้ยบอสมันมีก่อนภาคสนามหน่อย ถ่ายคลิปอยู่
เอาอย่าง
เอาเนี่ยเอาแล้ว
สวัสดีครับตอนนี้เราอยู่
ว้าว
การล่องแก่งนะครับ ดูเสียง
เฮ้ย เดี๋ยวคว่ำขึ้นมาจะชิบหายหมด
เท้ามัน
ตอนนี้เราทำการล่องแก่งครับสมาชิกของทั้งหมดของเรามีทั้งหมด
8
5 6 7 8 9 คนรวมพี่คนขับด้วยครับ ดู
คนขับ
หน้าตาสมาชิกแต่ละตัวครับ
หนาวครับ
เริ่มจากคนถ่ายคนที่ถือกล้องครับพี่ Mek ครับ ทางด้านนี้ครับไข่ป๊อปครับไข่นุกไข่เทียทุกอย่างนะครับ
ไอเสื้อฟ้านี่หน้าถีบตกน้ำมาก
งงงมองกล้องหน่อย
มองกล้องหน่อย เออ
ถ่ายด้วยข้างหลังด้วยดิ
พี่กบครับอันนี้พี่กบ
หนาวครับ อีก50 เมตรถึงจุดอันตรายนะเว้ย
มาค่ะตรงนี้หนุ่มหยีครับ
อันนี้
อะไรนะ
ทำอะไรครับ
พายกระซิบ
พี่คนขับบอกมึงได้อะไรเนี้ย
ระวังนะข้างหน้าใกล้ถึงแยกแล้ว
ทำไมอ่ะ
เดี๋ยวมันจะตกใจ
ว่ายน้ำเป็นว่าย
แม่งตกไปเลยนี่
มีช่วงที่น้ำไหลแรงๆครับ มีช่วงที่น้ำไหล
เคยได้ยินตำนานมาแล้วแบบไอ้อย่างเงี้ย
ป๊อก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 ชักว่าวกลางน้ำ
นาน
ที่แบบคนผัวเขาอะไปเป็นทหารอะ แล้วเมียเขาอยู่
มันไม่น่า กูว่าแล้วกูแม่งแบบอะไรไอ้คุณ
ไม่ใช่โกโบริเหรอ
เรื่อง
เอาเหรอ
ไม่อยากกินนะ
อะไรอ่ะ
ข้างหลังเล่นได้เล่นน้ำไม่ต้องการ
คิดอย่างเงียบ
กูว่าคลิปนี้อัพแล้วไม่หาเนี่ยดอด
เงียบๆมาคิดอยู่สิ
เราซูมหมวกเลยครับทีมงาน
ซูมหมวกครับ
การล่องแก่งนี่ไม่เป็นอันตรายครับ
โดยคุณพลบนะครับผม
ดู
ครับ
การเล่นล่องแก่งนี่ จากมืออาชีพที่เล่นมาแล้ว30 กว่าครั้งครับ
โอ้โหพายดีตลอด
ไม่เป็นอันตรายเท่าไหร่
ถือว่ามี safety ดีครับ
อย่างมากก็แค่จมน้ำตาย
โอเคว่ายน้ำ
ใช่
เฮ้ยกูพายกูเคยถ่ายกูมั่งเลย
เอาละครับหลายชีวิตฝากชีวิตอยู่นะครับ
ป๊อปน้อยนี่ป๊อป
เฮ้ยแซงแม่งเลยนะแซงแม่งเลยจับนะจับ
ฝั่งนู้นมันพายอย่างเดียวเลยมันละเอียงนี้
อันนี้
เทน้ำหนัก
เทน้ำหนัก
อ๋อรู้แล้ว เอียงมาฝั่งนี้
รู้
ไม่ต้องแปลกใจ
ไม่
ฝั่งนี้ต้องพายหนักๆหน่อย
ไปนู้นป่ะ
ตรงนี้สวยมากเลยพี่ Mek
ทางนี้ก็
เป็นทางสามแพร่ง
นึกถึงเรื่องแม่เบี้ยเลย
ทำไมวะ
ไม่มันเหมือนฉากในหนัง
มึงจะเล่นอะไร
จริงๆน้ำนี่มันลึกปะ
อัดสักกี่นาทีดีวะอย่านานๆแล้วกันคลิปนี้แม่งประทับใจ
โบ๊ทรอลงไปร้อน
ลึกๆจะอยู่ข้างล่าง
ไปมาที่นี่
เฮ้ยเฮ้ยล่าเริงกันไปแล้วเฮ้ย
แก่งมันจะเป็นแก่งสามชั้นน้ำแรงโอ้ยมีเยอะว่ะมีเยอะอะไรอ่ะ
ไอเด็กพวกนี้มันล่าเริงกันเดียวกูชอบอ่ะ
ถ่ายทำคุณนับชิ้นได้ไหมครับ
ขาทำไมครับคุณโบ๊ท
ก็พูดอะไรกับสมาชิกที่ได้ดูอยู่เลย
เราแยกเรือกับกลุ่มข้างหน้าครับถ่ายกลุ่มข้างหน้าด้วย
เชิญด้านหน้าครับ
เฮ้ยบอกว่าโจรสลัด
เฮ้ยเราไม่รีบเรื่อย
เดี๋ยวพอถึงใกล้ๆเรือมันเราโดดเข้าเรือมาเลยแล้วเราตกน้ำหมดเลย
โจรสลัดจะเป็นเจ้าโลก
โจรสลัดเดี๋ยวจะมีช่วงนี้
ปนพวกผักกาดพวกมะเขือเทศ
มันฝรั่ง
รู้สึกในหนังนี่เรื่องคนกลางในสีแพร่งนี่ต้องยืนแล้วบอกว่า King of the World นะครับ
ตรงหมวก
โอ้แต่หลังจากนั้นยาวนะ
หมวกของคุณบอสนี่เขียนว่าพันลบครับ ไม่รู้ชื่อใคร
ทุกคนแหละครับ
เอาเหรอ
ทั้งตั้งแต่รถตั้งแต่รถที่พี่ขึ้นมาแล้วครับรถกระบะเมื่อกี้ครับ
พันลบ
เนี่ยครับนี่ครับ
อะไรนะพะโล้เหรอเฮ้ย
พันโล
มาชามนี่
ทุย
นั่นพันโล
ต้นไม้นี่เรียกว่า
โฆษณาด้วยว่ะ
ภาษาอังกฤษเขียนว่าต้น
แกนุ่มใช่ไหม
กลูเซล่า SR
แปลว่าอะไรครับ
แม่ไอฉีดขาวไง
อันนั้นมันกูต้า
เฮ้ยแล้วมันมีโฆษณาไปเรื่อยๆด้วยว่ะ
เอ้ย
เอาไว้เอาไว้จุดอันตรายจุดอันตราย
ใคร Mek
ใครเล่นน้ำไม่อยู่อ่ะ
ใครแมป
ใครกวนน้ำอ่ะเนี่ย
จุดให้พายนะครับ
ครับผม
ถ้าเรือชนหินไม่ต้องเอาพายไปดัน
ครับ
อย่านะอย่าเอาพายค้ำ
กระโดดเลยเอาพายตีเพื่อนได้ไหมครับ
บอกตรงๆสนับสนุนโดย About อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ชื่อต้นไม้
แอปบอท
แอปบอทนิวทริชั่น
แอปบอทลาบอทอรี่
เสียงอย่างนี้
เริ่มบีบตัวเริ่มหลบ
ตัวแล้ว
เฮ้ยข้างหน้าระวังตายนะเว้ย
ไปก่อนเลยมึงอ่ะ
ยังไงนะครับ ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้อยู่ก็
ดูอนาคตของเรือลำหน้า
ถ้าเห็นวิดีโอนี้แล้วไม่เห็นผู้ ร่วมโดย
ถ้าเห็น iPad แบบโคโคเคกๆแล้วหล่นนะครับ ก็
iPad เครื่องนี้
ตัวใครตัวมันนะครับ
ถ้าท่านได้ดูคลิปนี้
ทุกท่านอาจจะเคยดู Cloverfield Blair Witch Project
ถ้าคุณได้คลิปนี้คุณก็เอาคลิปนี้ไปเลยแล้วกันส่งคลิปนี้ให้ถึงพ่อกับแม่ผมด้วย
อย่าแอบถ่ายครับผม
สนุกสนานกันใหญ่เลยอ่ะ
มาเลยไหมครับ
เธอ
บ๊ายบาย
เร็ว
ย่าที่เราจะมาเด็กเรา
เฮ้ยเขียน
แปลว่าอะไรวะแปลว่าอะไรวะ
ที่มอเนี่ยที่เราอ่ะ
ข้างหน้าพายพร้อมกันเลยครับเอาเว้ยแล้วลุย
เฮ้ย
อ๋อยัง